รับประกันมอเตอร์กับแบตเตอรี่นะครับเรียกว่า 8 ปีหรือว่า 180,000 กิโลเราวันนี้ในโปรของเขานี่น่าสนใจมากครับนั้นคันนี้ถ้าไปเจอกล้องทางหลวงจับว่าได้วิ่งได้ 122 23 24 ไม่ใช่แล้วฮะนั่นกล้องมั่วแล้วอยู่ในปั๊มน้ำมันเนี่ยนะฮะถ้าคันไหนมาต่อท้ายของ NETA เนี่ยไม่นานครับ NETA เองก็ไม่ได้ทำแต่รถประหยัดเหมือนกันนะฮะนั้นตัวสปอร์ตก็เข้ามาโชว์อยู่ในงานนะครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่ในบูธของ NETA นะครับ NETA คันนี้เนี่ยฮะทุกคันติดสติกเกอร์หมดเลยนี่ครับว่ารถเพื่อการจัดแสดงเท่านั้นนี่แปลว่าอะไรคันนี้คือการทดลองผลิตนะครับ รถ NETA คันนี้ Made in Thailand แล้วนะครับผมก็ช่างขยันเจาะโรงงานเลยนะฮะรถ NETA นี่อยู่ที่บางชันนะฮะอยู่บางชันก็เลยนิด้าไปนิดเดียวเองอยู่ไม่ไกลจากแยกบางกะปิเท่าไหร่นะฮะรถนี่อยู่ในเรียกว่าในของบริษัทเนี่ยบางชันเอสซีชื่อโรงงานนี้เลยนะครับแล้วก็ Made in Thailand นะฮะในเงื่อนไขของคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะฮะผ่าน BOI นะครับก็จะมี NETA เนี่ยเป็นหนึ่งในการลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ NETA เนี่ยวันนี้เป็น NETA V แต่เป็น 2 แล้วนะ 2 นี่คือ Made Thailand แล้วนะครับถ้าเป็น V ธรรมดาเนี่ยเป็นรุ่นแรกมาจากจีนนะครับแล้ววันนี้ในโปรของเขาเนี่ยน่าสนใจมากครับราคาที่ตั้งไว้นะฮะมีรุ่น Lite นะครับ LITE รุ่น Lite ของเขา549นะฮะมีรุ่น Smart นะฮะนี่รุ่น Smart ของเขา569 569นะดีไซน์ก็มีความทันสมัยมีไฟ LED มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ในงานนี้นะครับเขาบอกว่ามีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบอีก1ปีนะครับฟรีเครื่องชาร์จ NETA เป็น wallbox ติดตั้งที่บ้าน1ชุดนะครับรับประกัน5ปีนะครับหรือว่า 150,000 กิโลนะครับรับประกันมอเตอร์กับแบตเตอรี่นะครับเรียกว่า8ปีหรือว่า 180,000 กิโลนะครับนี่เฉพาะโปรนี้เพราะในงานมอเตอร์โชว์นะครับแล้วก็มีบัตรกำนัลอีก 8,000 บาทโอ้โหนี่เขาแจ้งราคานี้มาเลยนะ นี่ก็ตั้งใจที่จะมาดูในงานเลยนะครับแล้วก็ในความทันสมัยของเขานี่นะฮะเป็นรถราคาประหยัดนะฮะ500,000 กว่าที่ได้เป็นซีดาน นั่ง2+2นั่ง2+3นี่ถือว่าดีเลยหรือว่าสบายเลยแต่นี่ข้อจำกัดของเขาเนี่ยนะเขาเป็นรถที่เป็น city จริงๆอยู่ในเมืองเขาจะวิ่งได้แค่120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นไม่ได้เร็วกว่านี้นั้นคันนี้ถ้าไปเจอกล้องทางหลวงจับว่าได้วิ่งได้122 23 24ไม่ใช่แล้วฮะนั่นกล้องมั่วแล้วเขาวิ่งไม่ถึงหรอกนะฮะแล้วก็ระยะในการชาร์จของเขาเนี่ยนะฮะวิ่งได้350กิโลวิ่งได้400กิโลนี่ถือว่าเต็มของเขาแล้วนะฮะเอาระยะแม่นๆหวังผลของเขาเนี่ยระยะ300กิโลนะครับแล้วที่ผ่านมามียอดสะสมไปโหเรียกว่าหลายพันคันทีเดียวนะครับนั่นเป็นการที่นำเข้ามาแล้วจากนี้ไปเนี่ยพอ NETA Made Thailand แล้วเนี่ยนะฮะไม่เป็นจะเป็นช่วงล่างเป็นล้อเป็นยางนะเป็นดีไซน์นะครับเขาก็จะทำในบ้านเราแล้วนะฮะในภาพนี้เป็น185 55ขอบ16ครับ55ขอบ16นะฮะแล้วก็คันนี้เรียกว่าดาวหมื่นนะฮะดาวหมื่นผ่อน 5,000 เนี่ยของเขาเป็นทรงนี้เลยนะครับเนื่องจากว่าในราคา 500,000 กว่าเนี่ยนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่คิดว่าอยากไปได้รถยนต์มือ2เอามาขับเพื่อความประหยัดไปติดแก๊สนี้ไม่ต้องแล้วนะฮะถ้าชอบหรือว่าเป็น Made in Thailand เนี่ย NETA นี้ก็ตอบโจทย์เลยนะฮะก็คือไม่ต้องซื้อมือ2ขยับมาเป็นรถไฟฟ้ามือ1แทนนะครับบางเขาก็ คือวัตถุเคลื่อนที่เนี่ยไปได้แล้วดูดิหน้าจอเนี่ยความทันสมัยของเขานะครับแล้วก็มีเป็นโปรแกรมภาษาไทยด้วยนะครับแล้วก็อยู่ด้านหน้านะฮะคันนี้แบตเต็มเนี่ยไปได้366นะฮะ366 300 กว่านี่ก็ถือว่าโอเคเลยครับไปทำงานแล้วก็จอดนะครับ แล้วก็ชาร์จก็ชาร์จเร็วด้วยนะฮะเพราะแบตเขาไม่ได้ใหญ่มากไงครับชาร์จเร็วก็เบอร์แป๊บเดียวมันเต็มแล้วนะครับ อันนี้เบาะนั่งด้านหลังนะครับสำหรับ4คนหลังพนักพิงแล้วด้านหน้าก็มีถุงใส่สัมภาระนะครับ แผงข้างประตูก็ยังเป็นหนังนะเป็นหนังขึ้นรูปนะฮะต้องบอกว่ารถที่ราคาไม่แพงเนี่ยนะฮะเขาให้คุณภาพมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าได้เกินราคานะผมว่า ได้เกินราคาแล้วสีสันของ Neta เนี่ยก็ให้มาสีสันมาดีอย่างเนี้ยเป็นเขียวกึ่งแบบกึ่งใบตองเลยครับ นี่ ต้องเป็น V2 แล้วนะฮะนี่ต้องเป็น V2 แล้วอย่างเงี้ยฮะ เก็บ สัมภาระเนี่ยเรียกว่าไปได้สบายมากนะครับโอ้นี่ เรียกว่าเป็นรถจีนเนี่ยนะฮะเขามีเลขเรื่องของเชสซีมาเลยนะฮะนี่คันที่8เลยคันที่8เรียกว่ากว่าจะทดลองประกอบกว่าจะขายบ้านเราแล้วก็น่าจะเป็นคันที่50คันที่100แล้วครับอย่างเงี้ยฮะเนี่ยชุดปะของเขานะฮะชุดปะยาง นะครับไอ้นี่สำคัญนะไอ้เนี่ยอันนี้เป็น3ก้านที่วางเป็นแถบสะท้อนแสงท้ายรถเนี่ยเป็นกฎหมายจีนเลยนะในประเทศจีนเนี่ยผมขับไปเป็นเดือน <laughs> นะครับผ่านปักกิ่งไปอีกตั้งไกลนะครับผมรู้เลยว่ารถที่จอดเสียอยู่ริมถนนด้านขวานะฮะด้านขวาด้านเมืองไทยด้านขวาคือเร็วที่สุดของเขาคือช้าที่สุดเพราะเขาวิ่งเป็นพวงมาลัยซ้ายนะฮะอยู่ด้านขวาเนี่ยไอตัวสามเหลี่ยมที่ติดตั้งมาให้เนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานของรถจีนที่ดีนะฮะ เนี่ยลองดูสีสันด้วยครับนี่ฮะมีสีฟ้านะฮะนี่ปลั๊กชาร์จมีสีฟ้านะมีสีน้ำเงิน ปลั๊กชาร์จก็อยู่ที่แก้มด้านซ้ายนะฮะ ถ้าช่วงระหว่างที่รอชาร์จอยู่ในปั๊มน้ำมันเนี่ยนะฮะถ้าคันไหนมาต่อท้ายของ Neta เนี่ยไม่นานครับ ถ้าดูคันนี้เนี่ยฮะว่าเป็นสีฟ้าเนี่ยดูสีภายในสิ นี่ฮะโอ้โห เป็นสีขาวครีมดูพวงมาลัยสิครับ นะฮะ สวยน่ารักทีเดียวนะครับ เป็นรถที่ใช้งานกันได้ทุกคนในครอบครัวนะครับแล้วแผงคอนโซลในแผงเล็กๆอยู่ด้านหน้านะฮะทุกอย่างเป็นดิจิตอลหมดเลยนะครับแล้วก็กระจกมองหลังเนี่ยฮะเป็น ไร้ขอบด้วยเนี่ยฮะไร้ขอบด้วยมีความทันสมัยเห็นไหมฮะโอ้โห สวยงามสีนี้สวยนะฮะสีนี้สวย สวยแล้วก็มีเป็นดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับน็อตล้อไม่เหมือนชาวบ้านกันนะครับปกติรถจีนเนี่ยเคยเห็นได้เป็น5ล้อ5ตัวนี่เป็น4ตัวนะฮะ เรื่องของโครงสร้างเรื่องของอย่างเงี้ยครับเรื่องของ ความทันสมัยนะฮะคือ Neta 1เนี่ยก็ถือว่าก็ได้อยู่นี่พอมาเป็น Neta 2พอ Made Thailand แล้วราคาก็สวยอย่างที่บอกนะฮะราคา 500,000 กว่าบาทอันนี้ถือว่าน่าจะโดนใจ คนที่ชอบรถไฟฟ้าในราคาประหยัดนะครับ เนื่องจากว่าใช้สัมภาระได้ครบทีเดียวนะครับและอย่างที่บอกโปรในงานก็น่าสนใจนะครับเนี่ยมีสีเทา นะฮะสีครีมมันก็ยังมีรถที่เป็นรถตัวสปอร์ตก็อยู่ด้วยนะ NETA เองก็ไม่ได้ทำแต่รถประหยัดเหมือนกันนะฮะนั้นตัวสปอร์ตก็เข้ามาโชว์อยู่ในงานนะครับแล้วถัดจากนี้เองของ NETA เองเนี่ยเขาก็จะมีเพิ่มในตลาดบ้านเราอีกหลายรุ่น เนื่องจากว่าอันเนี้ยเข้ามาเป็น Made in Thailand แล้วนะฮะอยู่ที่บางชัน อยู่ใกล้ๆกับบางปีตรงนี้เองนะครับถ้าชอบสนใจนะครับในงานนะครับวันนี้Bangkok Auto Salon ก็พามาชม NETA นะฮะรวมๆประมาณก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็มีน้องพนักงานขายที่จะตอบข้อซักถามนะฮะแล้วก็รับจองในงานด้วยนะครับได้ใช้รถไทยแลนด์แล้วนะฮะคุ้มค่าครับ